เท้าถ้าเป็นต้นงิ้วนี่เสร็จเลยนะ
ต้นต้นงิ้วยูโรถนัด
อ่านั่นไงใช่ไหม
อ่าไปไป
ชอบ
ยูโร
ยูโร
ชอบ
เป็นไงเวลาไปปีนนี่เป็นไง
มันมันมันมาผมจนได้ได้ไงเนี่ย อันนี้สายอบอุ่น
อบอุ่น
มันตัวว่าสายสายสายนิ่งดีกว่าไม่อบอุ่นสายสายแบงค์
อ่ะ
ไม่หนิงว่านะทางเนี้ยนะสายนิ่งๆแต่แอบกินเรียบอะ
โอ
อืม
หมายถึงอะไรครับ
้
ฮะ
หมายถึงอะไรครับ
กินข้าวไงกิน
กินข้าว
ข้าว
ข้าวกินอาหารเรียบร้อยเออ
เรียบร้อย ส่วนเข้มนี่เขาสายหล่อแล้วก็เขาสายฮา
สายฮา
ครับผม
ยูโรเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ต้องไม่ธรรมดา
อ่าสายอะไรครับ
เพราะว่าทุกคนมาสายแบบจัดเต็มมาแล้วเพื่อนต้องมีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาแล้ว
ผมถามแฟนคลับแล้วกันผมสายอะไรฮะ
สายตลอด
อ่า
เงียบกิ๊บเลย
อะไรนะสายไปเขาบอกนี่นี่สายไปสิบห้านาทีแล้วค่ะเขา
คนละสายกัน
มา มาช้าไปเหรอ
สายเสมอเหรอเด็กๆบอกสาย
อ๋อ คุณสายอะไรคุณสาย
อะไรนะฮะ สายเสมอ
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 อ๋อ
อ้าวไปไม่ถูกเลยมาสายจริงด้วย
สายเสมอ
เป็นคนไม่ตรงเวลา
ครับผม
สายเสมอเลย
ครับ
เออคุณสายอะไรคุณคิดว่าคุณเป็นสายอะไร
ผมเป็นสายน่ารักครับ แนวน่ารักน่ารัก
งั้นของงั้นขอท่าที่คุณคิดว่าน่ารักที่สุดตรงนี้หน่อยได้ไหมหนึ่ง
นี่ โอเค
สองสาม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยูโรยูโร
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวน่ารักไง
ไม่
ยูโรยูโร
วะ
อันนี้มันน่ารักเหรอ
ไม่
แถวบ้านแถวบ้านพี่อันเนี้ยเรียกว่าสายสายเกรียนลูก
ไม่
เออ
ไม่จะทำอะไรเกรงใจเด็กๆด้วย
เออเด็กๆนั่งอยู่ข้างหน้าพอดีเลยเนี่ย
แล้วไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็กเด็กมีการให้เออคุณแม่คุณแม่คุณแม่ให้นมบุตรตรงนี้เลยเหรอฮะ
นะมีแม่ ให้ ให้นมอยู่ข้างหน้าด้วยเนี่ย
บอกเลยว่าแฟนๆของน้องๆทั้งสามคนเนี่ย
ครับ
มีทุกเพศทุกวัย
อืม
ทุกวัยจริงๆก็คือเริ่มที่วัยแปดเดือนเลยนะฮะก็ต้องยินดีด้วยจริงๆ
น่าจะยังไม่ถึงสามอาทิตย์ สามเดือน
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 ครับ
โอ้โห
โถ
ครับโตมาคงไม่พูดอะไรอ่ะยูโรยูโร
ยูโร
โตขึ้นมายูโรยูโร เรียกยูโรได้ก่อนพ่อแม่กันแล้วเนี่ย
ภาพภาพติดตาเลย
เออ
ไม่งั้นถามน้องๆหน่อยว่าปกติแล้วเป็นคนชอบช้อปปิ้งไหม
เออเป็นคนช้อปปิ้งไหม
เริ่มที่ผมก่อนเลยแล้วกันครับ
อ่ะคุณเลยคุณ
ได้ครับไม่ดัง
จริง
หัสวี
สุดครับ
จริงๆเป็นคนชอบเดินตลาดเดินห้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะชอบช้อปปิ้งครับเวลาเราอยากซื้ออะไรอยากกินอะไร
ฮะ
ซื้อให้ใครซื้อให้ใคร
เราก็ ซื้อให้ตัวเองบ้างซื้อให้คนที่เรารักบ้าง
คนที่เรารักชื่ออะไร พูดไม่ได้จบอ่ะต่อชอบเดินห้าง
ฮะ คุณแม่อย่างเงี้ยครับแม่หนิงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากกินแบบส้มเขียวหวาน
อ่าคุณแม่
ผมก็สามารถซื้อไปให้ได้
แต่ได้ข่าวว่ากาแฟสักแก้วยังไม่เคยได้กินเลยซื้อให้แต่ผู้หญิงเนี่ย
เธออยู่บางแค
เล่น
พอแล้วพอแล้วเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
อ่ะแล้วยังไงเป็นคนชอบเดินตลาดเออ
เดินเดินส่วนใหญ่ชอบช้อปปิ้งครับ
ช้อปปิ้ง
ทั้งเดินในสถานที่จริงแล้วก็ช็อปออนไลน์ก็มีครับผมแต่ผมชอบ feel แบบเดินเดินช้อปปิ้งแบบนี้มากเพราะว่าจะมีอะไรให้เราได้เลือกได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกเก็บเลือกกินเลือกชิมได้บางทีชิมไปชิมมานี่อิ่มก่อนซื้อ
อิ่มเลยนะเออก่อนซื้อเลยนะ
ใช่ใช่ฮะใช่
ก็คือเน้นกินฟรีนั่นเองฮะ
ครับผม
ดีคุณเบนฮะคุณชอบช้อปปิ้งไหมฮะ
ผมเหรอฮะ
ค่ะคุยกับคุณอยู่ฮะคุณคุณอยู่กับเราใช่ไหมฮะ
อยู่ครับอยู่เสียงมันไม่ค่อยดัง
โอเคอยู่อ่ะคุณชอบช้อปปิ้งไหมฮะ
ชอบครับ